แต่ที่ทุกคนรู้กันดีก็คือกรณีนี้ใช่ไหมฮะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในการพระราชทานเพลิงศพนางสาวอังคณาระดับปัญญาวุฒิซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีคุณพ่อจินดาระดับปัญญาวุฒิบิดาและก็คุณแม่ดารณีคุณสุภาพรน้องสาวของนางสาวอังคณารอรับเสด็จอย่างใกล้ชิดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทอดพระไตรและทรงวางดอกไม้จันทร์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินมายังพระพลาที่ประทับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครอบครัวระดับปัญญาวุฒิเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดเมื่อถึงเวลาอันสมควรจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีเหล่าแกนนำพันธมิตรอาทินายสนธิลิ้มทองกุล เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรเห็นเหล่าแกนนำพันธมิตรจึงมีพระราชปฏิสันถานกับนายสนธิมีคณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพ่อของน้องโบให้สัมภาษณ์บอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำรัสชมว่าลูกสาวเป็นเด็กดีช่วยชาติช่วยรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งตนได้กราบบังคมทูลกลับไปว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ทั้งสองพระองค์เสด็จมาและพระองค์ท่านยังทรงมีพระราชดำรัสว่าขอให้กำลังใจแก่ครอบครัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบแล้วและเงินที่เป็นค่ารักษานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้พระราชทาน
ผมมาแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกเป็นรูปร9คะไม่เลือกเป็นร10
ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จนั้นได้มีการถ่ายภาพ
ยืนถือป้ายที่ขอบคุณมากขอบคุณมาก เขาไปยืนถือป้ายที่ท่ามกลางผู้ประท้วง คนนี้ไปชูป้ายอยู่ท่ามกลางขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ได้ยินพระสุรเสียงของราชินีไหมครับว่าคนนี้คือคนที่ไปชูป้ายในหลวงเองเนี่ยทรงมีพระราชดำรัสกลับผู้ชายคนนั้นก็คือ
ใช่ไหมใช่คนนี้ สุภเจริญครับคนเดียวถือป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากกล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุภเจริญครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกเป็นรูปร9คะไม่เลือกเป็นร10ไม่เลือกเป็นร10